สวัสดีครับ วันนี้เผอิญว่า Gopro10 ออกก็เลยต้องมาโดนกันซะหน่อย ตอนนี้ผมอยู่ที่ Zoom Camera สาขาเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาซื้อไปใช้หน่อยครับผม
อัพต้องกลับไปชาร์จแบตประมาณสัก 50% ขึ้น และอัพเฟิร์มแวร์ผ่านจากแอปพลิเคชันก่อน นี่แบบนี้ แต่ mod ใช้ได้แน่ๆแต่เมื่อวานผมลองเสียบแล้วคือมันต้องอัพเฟิร์มแวร์ก่อนมันติดตรงที่ว่า
แต่ก็คือเอากลับไปแล้วก็คืออัพเฟิร์มแวร์แล้วก็ใช้
มัน
mod ได้
ใช่ใช้ได้ปกติเลยแบบนี้
มัน
128เหรอ
128ใช่ได้128
ครับ หมด ก็ต้องประกัน1ปีแล้วก็สามารถซื้อประกันเพิ่มเป็น3ปีได้3ปีแบบโดนน้ำได้ตกแตกได้เพิ่มอีก 8% ของราคากล้อง กล้องอ่ะกล้อง1ปีเขาอ่ะคือที่เรารู้กัน GoPro มันกันน้ำอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ในใบรับประกันอ่ะมันไม่มีแบบหมายเหตุว่าถ้าน้ำเข้าอยู่นู่นนี่นั่นแล้วจะเคลมเปลี่ยนใหม่มันไม่ได้ระบุตรงนั้น มันก็เลยจะมีประกัน มันก็เลยมีนี้เสริมมาให้ว่าลูกค้าสนใจไหม ถ้าเพิ่ม 8% ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 คูณ 8% เพิ่มอีก 1,320 บาทจ่ายรอบเดียวได้3ปีเลยมันจะเป็นอะไรก็ได้ซ่อมปีหมด แต่ถ้าเกิดใน
จอแตก
ใช่คือถ้าเกิดใน
ได้เลยได้เลย
คือถ้าใน3ปีเนี่ยมันเป็นอะไรเงี้ย ซ่อมฟรีหมดแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ซ่อมไม่ได้แล้วครับคืนเงินตามอายุปีให้ปีที่1ได้ 80% ปีที่2 70 ปีที่3 60% ของราคากล้องที่เราซื้อตอนแรกแบบนี้ ตามนี้
เพิ่ม 1,300
1,320 บาท
ใช่ใช่เหรอคะ
ใช่ดิ 1,320 แค่นี้
ใช่ใช่ 8%
8% จ่ายรอบเดียว
แล้วรอบเดียวประกัน3 ปี
ใช่ไป3ปีเลยเพราะปีเดียว1ปีของเขาอะมันอย่างที่ผมบอกในใบเนี้ยมันไม่ได้ระบุว่าถ้าน้ำเข้าแล้วเขาจะเปลี่ยนใหม่โดยทันทีไม่ใช่แบบนั้น มันต้องส่งไปพิสูจน์ทราบก่อนพิสูจน์หลักฐานก่อนแต่อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่า พังเลยอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้เลยตกแตกน้ำเข้าแบบน้ำทะเลเข้าจนไม่สามารถซ่อมอะไรได้แล้วเงี้ยครับ เขาช่างเช็คแล้วว่ามันซ่อมไม่ได้ปุ๊บเขาก็คืนเงินตามอายุปีเลยให้
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องซื้อนี่ไอ้อะไรนะเคสกันน้ำก็ไม่ต้องซื้อโหดไปวะ
ก็ได้
แล้วเคสกันน้ำนี่มันเท่าไหร่ครับ
ได้ไหม
เคสกันน้ำอยู่ 2,000 กว่าบาท housing นะ housing ที่ไว้กันกระแทกกับดำน้ำลึกอ่ะ อันนั้นอยู่ 2,000 กว่าบาทต้องแยกแบบนี้นะต้องคิดแบบนี้ ถ้าเราถ่ายแค่บนบกโดยที่ตื้นๆเล่นน้ำตื้นๆแค่เล่นน้ำสระน้ำโดยทั่วไป
ใช่เล่นน้ำสนาม
ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ถ้าดำลึกมันต้องใส่เพราะมันทนแรงดันไม่ได้ อันนี้คือเคสหนึ่งอย่าง สองถ้าคิดว่าต้องติดรถต้องติดมอไซค์ต้อง advance เยอะๆอาจจะต้องมี แต่ถ้าไม่คิดว่าไม่มีก็ได้ ไม่มีก็ได้
เออแล้วที่มันต่อไมค์เข้ามอไซค์นี่มันใช้ไมค์ตัวไหนยังไง
ต่อไมค์เข้ามอเตอร์ไซค์จริงๆก็ต้องใช้ตัว mod และต้องแปลงอีกทีนึง
ก็คือเนี่ย mod ตัวนี้แล้วก็ซื้อไมค์มาเสียบกับ mod เลย
ใช่เมื่อก่อน
เมื่อก่อนจะเป็นอะแดปเตอร์ที่เขาเสียบ
รุ่น ใช่ตัวเล็กแล้วเราก็ต้องซื้อตัวกรอบใช่เราต้องซื้อตัวกรอบแยกซื้อกรอบแยกเพื่อใส่กล้องก่อนแล้วเอาฐานใส่เพื่อต่อไมค์แยกออกมาเพื่อเปลี่ยนเป็นมือล็อก
โหอะแดปเตอร์โคตรแพงเลย 2,000กว่า แต่ mod ตัวนี้คือเสียบไมค์ได้เลยแก้ให้แล้วแล้วก็ติดกับหมวกได้เลย
ถูกต้อง ใช่ครับ ได้เลย
มันกันกระแทกไหมครับ mod เนี่ย
mod ไม่กัน
ไม่กันเลย
ใช่คือมันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องเลือกนะถ้าจะติด housing ถ้าจะติด housing จะติด mod ไม่ได้ถ้าติด mod มันจะ housing ไม่ได้
นนท์ต้องเลือกว่านนท์จะติด
แบบนี้
mod หรือติด housing
ใช่ต้องแบบนี้ต้องเลือก
เลือก mod ที่งานใช้ mod อย่างเดียวเท่านั้น
เพราะว่าตัว mod อะมันไปได้หลายทางมากกว่าคือหนึ่งโอเคเราต่อไมค์เพิ่มแล้วสองทำไลท์ก็ได้เลยเพราะมันต่อแยกออกมานู่นนี่นั่นได้หมดเลยนี่ครับ แกะแล้วนะ
ครับผมแกะอันนี้มันต่างกับ9ไงบ้างฮะ
โอ้ยเรื่องหมวดโปรแกรมทุกอย่างอะไรมาเยอะอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังหน่อยครับ
อย่างแรกละพิกเซลเอง frame rate วิดีโอเองกันสั่นดีขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับ อย่างแรก ในกล่องก็จะมีตัวกล้องนะ กล้องนะครับ สายชาร์จ Type C แบตเตอรี่1ก้อน ฐานติดกับพวกหมวกตัวยึดฐานและสกรูน็อต1ตัว แล้วก็กระเป๋า
ครับผม
ตามแบบของเจ้าที่มีมานะ คืออันนี้คือในกล่องนะ โอเคเสร็จแล้ว ต้องใช้ตัวช่วย
อันนี้ประกันดั้งเดิมของมันนี่คือไม่เคลียร์เรื่องน้ำอย่างเดียวใช่ไหมครับ
กระแทกด้วย
จอแตกด้วย
จอแตกด้วยโอ้โห
ใช่จอแตกด้วยใช่พวกนั้นไม่นับอยู่แล้วไม่ได้ลงรายละเอียดในนั้นอยู่แล้ว
เราซื้อประกันไว้ด้วยก่อน save ไว้ก่อน3ปี
อืม
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนรุ่นก่อนๆโอเคนะ แต่มันก็ไม่ได้ระบุแต่เขาก็เคลมโอเคแต่หลังๆอะไม่ชัวร์เรื่องนี้จริงๆมันไม่ได้ระบุว่า คือมันต้องส่งไปก่อนอะคือส่งไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนใหม่เลยไหมหรือเขาซ่อมเราไม่รู้ตรงนี้ไงเรื่องน้ำอะครับ โอเคใส่แบตให้ แต่อย่างแรกต้องกลับไปชาร์จแบตก่อนนะ 50% ขึ้นไปนะเคยมีแอปอยู่แล้วป่ะครับ
มีครับมีครับ Go Quick อะไรนะ
ใช่ใช้แอปตัวนั้นเลย แบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับแบตเตอรี่ใช้รุ่นเดียวกับ9เลยทั้งหมดเลยแล้วก็ การ์ดจะใส่ด้านนี้นะ
ครับผม
เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน การ์ดใส่ด้านนี้ แล้วก็ สายชาร์จที่เป็น Type C สามารถเสียบจากด้านนี้ได้เลย เวลาจะต่อกับ mod สามารถดึงตัวปิดตรงนี้ออกได้เลยนะครับดึงตรงๆอย่างนี้ได้เลยตอนประกบก็มันจะเป็นตัวฐานล็อกอยู่แล้วแบบนี้ เดี๋ยวผมเอา mod ให้ดู
อันนี้ที่นี่ก็มีไมค์ Saramonic ด้วยใช่ไหมครับ
ไม Saramonic ตัวไหน500
500 Pro อะไรเงี้ยครับ
500 Pro มีตอนนี้แต่ตอนนี้เหลือสีขาวนะ
อ๋อ
สีดำหมดเกลี้ยงเลย
ครับผม เท่าไหร่ครับราคา
ไม Saramonic อยู่ 9,990
ครับผม
ใน mod ก็จะมีตัว โครง mod ก่อนเลยตัวนี้ไมค์ที่ติดกับตัวนี้ และก็ฐานยึดของตัว mod นะครับมีสกรูแล้วก็มีตัวฐานยึด
มันฐานมันไม่เหมือนกับ ปกติอะครับ
สูงขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
ตัวเดิมจะเตี้ยๆนะครับส่วนของ
ครับผม
mod เอง ความตัด สูงขึ้นมาหน่อยนึง
อ๋อ
นี้
ที่อันเนี้ยเหรอที่เขาแล้วถ้าไออันเนี้ยที่เขาบอกว่าหักง่ายใช่ไหม
ถ้ากระแทกอะไรเยอะๆหักง่ายอยู่เหมือนกัน
ถ้าสมมติว่าเคมีประกันนี่อันนี้หักนี่ด้วยไหมคะ
ต้องแยกการใช้ประกันต้องแยกก่อนว่าจริงๆเอามาให้ผมดูก่อนนะว่าควรส่งเคลมหรือไม่ส่งเคลมแบบนี้เพราะว่าถ้าอย่างของศูนย์ตัวเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในประกันอยู่แล้ว
มันไม่อยู่ในประกัน
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นประกันที่ซื้อเพิ่มปุ๊บถ้าแค่นิดหน่อยอ่ะมันต้องดูว่าเยอะมากน้อยแค่ไหนในการเคลมอะไรอย่างเงี้ยครับในกรณีที่เคลมคืออยู่ดีกล้องใช้ไม่ได้อะไรพวกนี้
อ๋อจะเป็นในตัวกล้องมากกว่า
พวกอะไรหัก ใช่แค่พวกนี้มากกว่า
ในตัวกล้องจอแตกน้ำเข้า
ใช่ครับ
แต่ไอ้พวกภายนอกอย่างเงี้ย
ถูกต้องสมมุติไอ้ตัว
อาจจะไม่รู้
cover ตรงนี้แตกปุ๊บเนี่ยมันจะไม่อยู่แล้วมันเป็นอะไหล่เสริมต้องซื้อแยกอย่างนี้ครับ
อ๋อมันเป็นอะไรเสริม
ใช่พวกนี้จะเป็นอะไหล่เสริมเพราะว่าอย่างถ้าจะใส่กับ housing ต้องถอดไอ้ตัวกระจกนี้ออก แบบนี้
อื
คราวนี้ถ้าจะติดกับ
ม
mod วิธีติดกับ mod นะ ต้องออกก่อน วิธีเปิด mod เหมือนกับเปิดตัวฝาไอ้ตัวนี้ล้วนๆเลย ดันนี้ขึ้น และเอา Type C กับ Type C ตรงนี้ให้ตรงกัน นั่นเอง
เสียบเข้าไป
ใช่
ส่วนโหมดก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะเหมือนโหมดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็โอเคแค่นี้คราวนี้ ถ้าที่ผมลองมันเนี่ยอาจจะต้องอัปเดตก่อนเพื่อให้ใช้ร่วมกับ mod ได้เพราะตอนนี้กล้องมันยังไม่โดนอัปเดตมาแบบนี้นะครับ มันก็เลยจะเปิดไม่ติด
นี่ชาร์จเกิน50%นี่นานไหมฮะ
ให้ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ผมคิดว่าต้องชั่วโมงหนึ่ง
โอ้รู้งี้น่าแบตที่ของอันเก่ามาอันเก่าชาร์จไปเต็ม3ก้อนแล้ว
ใช้9อยู่
ใช้เก้าเลย
เป็นทุกตัวนะครับเวลาถ้าเกิดกล้องมันแฮงหรือเปิดไม่ติดวิธีเดิมคือดึงแบตแล้วเปิดใหม่
ครับผม
เป็นทุกตัวครับต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นทุกตัว
อันนี้ที่พี่ไม่มีแบบแบตเต็มอะไรอย่างงี้ไว้บ้างเหรอพี่ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยเพราะว่าตรงอย่างที่บอกว่า GoPro มันไม่มี demo ผมไม่มี demo เลย มันต้องเสียบชาร์จอะเอาตรงคือต้องเสียบชาร์จอะตัวเมื่อวานที่ผมขายกันก็ต้องเสียบชาร์จกันอะแต่ถ้าเกิดสมมติจะรอให้อัปเดตก็ต้อง เดินเล่นก่อนทิ้งให้ผมชาร์จไว้อะประมาณทานข้าวอะไรก่อนแล้วถ้ากลับมาอีกทีก็ได้อย่างนั้นก็ได้นะได้หมด
แล้วตอนอัปเดตมันอัปเดตยากไหมครับทำไงบ้างเลย
ไม่ยากเลยก็เหมือนตอนเราเชื่อมตอนที่เราซื้อ9ตอนแรกๆอ่ะมันก็ต้องอัปเดตตอนแรกเหมือนกันถูกไหมครับวิธีเดียวกันเด๊ะๆเลยหรือจะรอ
อืม
ไหม ได้เสียบชาร์จไว้ให้
เดี๋ยวทำที่บ้าน
ที่บ้าน
ทำที่บ้านได้ไม่เป็นไรครับครับผม
มัน ไม่ได้ยากครับ เดี๋ยวผมเซตเบื้องต้นให้ก่อนแล้วกันนะ จอจะ touch screen ได้ง่ายขึ้นลื่นขึ้นกว่านะ
ลื่นขึ้น
มีของโหลด
ใส่การ์ดด้วยนะครับตอนอัปเดตนะครับ
ขอราคา SC7 หน่อยครับ
นะครับ ทางว่า insert SD card ตัวนี้ครับอาจจะต้องกลับไปชาร์จแบตพอเต็มเสร็จปุ๊บใส่ micro SD card แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันเพื่ออัปเดตได้เลยนะครับแบบนี้กล้องมันถึงจะยอมให้เปิดใช้งาน ทางศูนย์เองเขาก็ต้องขอโทษลูกค้าด้วยเพราะว่าด้วยล็อตแรกอะนะต้องเข้าใจนิดนึงล็อตแรกอะนะ
ล็อตแรก
ล็อตแรกอะนะ แต่ล็อตหลังๆมามันจะโดนอัปเฟอร์แวร์มาให้หมดแล้วอันนี้คือแค่ที่เขาแจ้งมาเบื้องต้นเลยนะครับนี่แค่นี้
ค่ะ
กันรอยดูด้วยไหมกันรอย200 บาท
ค่ะ
ติดไปเลยเนาะ
กันรอยอะไรอะคะ
กันรอยแปะนี่ ได้3อย่างก็คือกันรอย3ชิ้นก็คือจอหลังจอนี้จอนี้200 บาท
เอาไหมนนท์
ถูกปะ
ค่ะ
แต่ให้เพราะมันกันรอยไซส์เดียวกับ9
มีอันนี้แล้วก็ AM 200
ที่ยังใช้อุปกรณ์ร่วมได้ ข้อดีนะ ผมคิดว่าให้ข้อนี้เป็นข้อดีเพราะว่า8มา9ปุ๊บมันเปลี่ยนหมดเลยไง
นี่อาจจะอยู่นานเหมือน7 8 9แหละ9 10 11แล้วก็เปลี่ยน
เฉพาะแค่ไมค์บน
สูตรเดิม
ผมคิดไปแล้วแหละผมคิดไปแล้ว
เสียน้ำลายกันได้ดี
ปึ๊บ
ตามราคา ถ้าไม่ต้องใหม่มากก็เล่นซูมตัว H6 ก็ได้ H6 มันอยู่ประมาณสัก13,000เพราะ H5 มันเก่ามาก ใส่ input ได้ประมาณ 5 ตัว ปรับได้เรื่อง
และไอ้เคสกันน้ำอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่ใน Shopee อะไรอย่างเงี้ย
ที่มันเอา100 กว่าบาทอย่างเงี้ย
มันคือมันใช้ไม่มีประโยชน์เลยเหรอ
มันต่างกันยังไง
มันต่างกันที่ยางซิลิโคนที่กันน้ำครับ
กันนะ
ใช้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวได้ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ใช้งานในการลงน้ำเยอะๆประเดี๋ยวประดาว่าได้นะแต่ก็ต้องรับความเสี่ยงว่า ถ้าเราไปเจอแจ็คพอตบางตัว มันซีลไม่ดีปุ๊บน้ำเข้ามามันก็ไม่คุ้มไง
<laughs> แต่เรามีอันนี้
ได้ ใช่เราไม่ต้องกลัวเรามี safe อยู่
เรามีอันนี้เรามีประกันในการ save อยู่
มาช่วยขาย
ยังครับ อันนี้ก็เอาไปถ่ายวิดีโอทั่วไปถูกไหมครับ ทำ vlog กันอยู่แล้วเนาะ ชิปอันนี้กันรอยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถามว่าดีขึ้นไหม มันก็ดีขึ้นแหละแต่ปัญหาคือมันก็ต้องผ่านลม
เรื่องของกันรอยครับผมต้องบอกเผื่อก่อนเลยคือ พอมันเจอน้ำทะเลหรือน้ำเค็มเยอะๆครับมันอาจจะร่อนออกมานะ
ง่ายๆ พอตัวกลาง ง่ายๆถ้าตัวเก่าคุณภาพไม่ดีเท่าไหร่
บอกไว้เลยว่ามันเป็นเรื่องปกติ ไม่แนะนำให้ติดกระจก
มาดียังไงมันอยู่ตัวกลางแล้วก็ปล่อยออก
สไลด์ยาก แล้วพอมันเก่าในนานมันโดนคราบนู่นเนี่ยคราบกาวมันจะร่อนออกมา
ใช่ มันต้องเป็นในลูปที่แบบว่าถ้าดีก็ดีเหมือนกันหมดจะได้ไปดีเหมือนกันหมด ไม่งั้นก็จะมาติดตัวใดตัวหนึ่ง
ก็คือต้องรออัปเดตเฟิร์มแวร์
ใช่ควรอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนครับ
ของเล่นก็เหมือนเดิมเหมือน9แต่ว่าคือมี smooth ที่ดีขึ้น
ใช่ครับแบบนี้ อันนี้เห็นแล้วเนาะผมขอเคลียร์เจแป๊บนึงนะ
สามขีดสองขีดนะ
โทษนะครับ10ไม่เข้าใจยังไงไลน์มาถามได้เลยนะครับเพราะมันจะมีอยู่นิดนึงคือต่อ mod เสร็จปุ๊บอะถ้าจะใช้ไมค์นอกแยกอะครับต่อไมค์แยกอะเราต้องเข้าไปตั้งค่าในตัวกล้องก่อนนะไม่งั้น กล้องมันจะคิดว่าเราจะใช้ไมค์ตัวนี้แล้วไมค์ที่เราติดไปมันจะใช้ไม่ได้ต้องเข้าไปเลือกในเมนูด้วยนะ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวผมให้นามบัตรร้านไว้เผื่อแบบมีอะไรได้โทรมาถามได้เผื่อไลน์ไปแล้วมันไม่มีใครตอบ ตอบแหละตอบช้านิดนึง
โทรเดี๋ยวใจร้อน
นั่นแหละโทรดีกว่าถ้าแบบบางทีพิมพ์มาแล้วไม่มีใครตอบอ่ะเพราะบางทีพวกผมติดลูกค้าแล้วตอบไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ติดแล้ว เดี๋ยวผมดูมาแพ็คให้นะ
มอดบวกกล้อง
10เท่ากับ 16500 ปก3
บวกประกัน
ปีประกัน3 ปีเท่ากับ
อ้าวอ้าวอะไรอ้าวแล้วเนี่ย
0
เข้าไป App Store กรุงไทยด่วน
7
ไหนอะแอปตัว
โกโปร10 ในโฟน
นี่จ้ะยอดรวมเป็นเท่านี้
แล้วทำไงเนี่ย
ผ่านมาได้เท่านั้นแหละ
โอนเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเธอโหลด
นี่ น่ารัก
น่ารักจ้ะ
limited เพราะเหลือผืนสุดท้ายเลยเป็น limited มันเหลือผืนสุดท้ายแล้ว
อ๋อหมดพอดีแล้วมีมาอีกไหมฮะ
หมดแล้ว ไม่มีแล้วมันเป็นของพรีเมียมของ SanDisk จ้ะไม่มีทำมาแล้วอ่ะ
5 ชิ้น
Limited เพราะเหลือคืนสุดท้าย
ใช่ limited เพราะเหลือผืนสุดท้ายต้องบอกงี้
มีขายไหม
ไม่มีครับ มันเป็นของพรีเมียมของ SanDisk เขา
เป็นของสมนาคุณ
ใช่ ครับ อันถ้าของกล้องผมจะเขียนว่ารุ่น Hero 10 ไว้ ส่วน mod ผมจะเขียนว่า mod ไว้นะครับ ผมจะเก็บไว้ในกล่องนะ
พี่ครับเดี๋ยวรบกวนขออีเมลหน่อยครับพี่
หรือทักในไลน์มาก็ได้ อีเมลอยู่ในใบรับประกัน
ทักไลน์ไปแล้วค่ะทักไลน์ไปแล้ว
มอสนี่ประกันในเรื่องอะไรบ้างครับ
1 ปีเรื่องเกี่ยวกับว่าซอฟต์แวร์ใช้งานไม่ได้ สมมุติเสียบไปปุ๊บ ไมค์ต่อไม่ได้ ไมค์ไม่ขึ้น ไมค์ไม่สามารถต่อสายใดๆต่างๆได้ ชาร์จไม่เข้าอะไรพวกนี้ อยู่ในเงื่อนไขรับประกันหมดเลย เพราะว่าช่อง mod นะครับ มันจะมีแค่ช่องต่ออยู่ 3 ช่อง ช่องไมค์ช่องชาร์จ แล้วก็ช่องต่อ HDMI ถ้า 3 ช่องนี้ใช้งานไม่ได้เคลมได้ครับ เอาไปส่งเคลมได้เลย
ค่ะ
อันนี้ นามบัตรร้านครับ ด้านหลังเป็นเบอร์โทรจ้ะ
อืม ใส่กล่องไว้เลยค่ะ
ได้ครับผม ผมชื่อหนึ่งอันนี้พี่เก่งแล้วก็น้องนะครับ เป็นแอดมินใน LINE แอดอยู่แล้วนะครับ ตอบช้าโทรเลยครับ เพราะบางทีตอบไม่ทัน
เบอร์อยู่ในนามบัตรแล้วใช่ไหมครับ
เบอร์อยู่ในนามบัตรอยู่แล้วครับ เบอร์นี้ เบอร์ข้างล่างนี้
โอเคครับอันนี้ของสาขาเวสเกต
ใช่จ้ะ เป็น LINE แอดของสาขาเวสเกต เพจที่จะส่งให้ก็จะเป็นเพจของเวสเกตเองครับผม เดี๋ยวรอใบกรมธรรม์แป๊บนึง สมมุติว่าถ้ากลับไปอัพเฟิร์มแวร์แล้วติดอะไรยังไงไม่ได้ยังไงก็ส่งรูปมาได้เลยนะครับ
ครับที่เข้าข้างในไม่ที่ไม่ได้ชอบ
ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาจาก Zoom Camera แล้วนะครับที่ผมไปซื้อ Gopro10 มา อันนี้คือผมติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะ เบื้องต้นก็คือเดี๋ยวต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อน ก็เดี๋ยว ใช้แบตเตอรี่ที่มีอยู่ไปก่อน ที่ผมมีอยู่นะก็ตัวนี้ เบื้องต้นนะฮะที่เรามองเห็นใช่ไหมก็สีต่างและอย่างหนึ่ง แต่ลูกเล่นอะไรก็ไม่ต่างกันกับตัวเก่านะครับ จอก็เหมือนกันขนาดเหมือนกัน ของแต่งเราก็ใส่ร่วมกันได้หมดเลย Media Mod ก็ลงร่วมกันได้นะฮะ ก็เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดีกว่า GoPro ขึ้นมา การทัชลื่นไหลดีขึ้นนะครับ ลองสัมผัสสังเกตดูนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาทดลองในที่มืดนะฮะ เป็นยังไงกันบ้าง มองแทบไม่เห็น เปิดไฟฮะความคมชัด ได้อยู่นะ ดูบรรยากาศข้างนอก เฉดสีเป็นไงบ้างฮะ งาน Gopro10 กันสั่นมันดีอยู่แล้วล่ะ ลองดูไปย้อนแสง มองเห็นไหม แสงฟุ้งฟิ้งขนาดไหน ก็ลองดู ตอนนี้ครับฝนก็ได้ตกแล้วนะฮะ นี่เป็นเสียงจากมีเดียมอสนะฮะ พอได้ยินกันไหม ตกก็หนักเลยฮะฝนสาดด้วย ก็ดูไปครับว่าเป็นยังไงบ้างคุณภาพกล้อง Gopro10 วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ